กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิมาลองเพลงนะครับที่ผมเคยแต่งเองเขียนเองให้ไอแมนมณีวรรณอาสยามลองในอัลบั้มชุดเจ้ากลับมาอ้ายดีใจแต่กลับไปจะดีกว่า ในผลงานก่อนลำที่มีชื่อว่า คนหมดความหมาย เชิญรับฟังได้แล้วครับ ที่ใดมีรัก ที่นั่น มีทุกข์ คงหาความสุขบ่ได้ในคำว่า เรา ละอายเป็นคนที่ฮักเจ้า แต่ส่วนเธอกับเขา สิให้เอิ้นว่าหยังนอ หรืออ้ายเงินบ่พอ โทรไปหา ก็บ่ได้ รอสายนั่นแม่นสู่ยางโอ้ ย คุยกับเขา ฮอดบ่รับสายซ้ำโทรนำก็บ่สน หรือเห็นเบอร์คนจน สั่นบ่สาว จังลืม อาย เตรียมเป็นแฟนเก่าเพราะความฮักเฮาเหมือนไม้ไกลฝั่งเริ่มนับถอยหลังสู่ความผิดหวังแล้วใจ หรือฟ้าอยู่สูงแผ่นดินต่ำอ้ายเลยต้องพายเหมือนคนใกล้ตายโทรไปบ่ได้ยินเสียงเป็นฮักสามเศร้าบัดเขาสองคนคือมีความสุข ส่วนผู้แบกทุกข์คืออ้ายบ่ได้ยืนเคียงรับสายอ้ายแน่คนงามอยากฟังสำเนียงอ้ายขอแค่เพียงกำลังใจ ผ่านไปวัน วัน เขาคนนั้นเป็นชายในฝันของน้องหรือบ่เขาคนนั้นเป็นชายในฝันของน้องหรือบ่คุยหยังกระดอบ่สนอ้ายบ่คิดนำแก้มอำลำได้โทรนำปานใด บ่สนใจ กันเลยบ่เคยแค่พร้อมยอมแต่เจ้าเอาใจเธอสู่อย่างรับสายไอ้บางพ่อได้หูว่าแค่หูว่าแพ้ว่าแพ้ก็ยังหักเหลือเกินหักเหลือเกินคนงามผู้เดียวคือเจ้า ลอยเป็นแฟนเขา ทั้งที่เราก็เป็นแฟนกัน คุยหวานกับเขา ทั้งที่เราก็เป็นแฟนกัน หรืออายเบิดความสำคัญ เลยหันหาทางเลือกใหม่ เจ็บหลายหูบอเป็นฝ่ายงอจนเริ่มหวั่นใจ หรืออายมันจนเลยบ่สนเบอร์คนผู้ให้สรุปแล้วเธอจะเลือกใคร ช่วยอธิบายเรื่องนี้ได้ บ่ หลังจากวางสายจากชายคนนั้นช่วยโทรกลับหน่อย เห็นใจคนคอยอยากเคลียร์อยากคุยจนท้อ ก็แค่อยากถามสิเอาจังใดบอกมาก็ พอ บ่อยากขวางคอคนดีขอเป็นฝ่ายไป คนคืออายบัดยามมักไผฮักแท้เด้ออุ่น คนคืออายบัดยามมักไผฮักแท้เด้ออุ่นบ่ขออยู่ลุ่นพอบุญอายบ่หลาย ความฮักภายบ่ลืมง่ายคันจบ ถึงมันเจ็บเหลือทนแต่เพื่อคนฮักอายคันไปได้เศรษฐีเป็นแฟนคนกระเป๋าแบนสิขอเป็นฝ่ายไปเจ้าบ่รับสายอายสิยอมจำนนอายสิขอทนแบบนี้เรื่อยไป คนเบิดความหมาย ใจเพ มัง